สวัสดีครับ ชื่อเหมียวนะครับ ก็เป็นเด็กมศวรุ่น 10เขาเรียกคณะอะไรนะเมื่อก่อนมนุษยศาสตร์ เด็กศิลปกรรม คณะศิลปกรรม เมื่อก่อนยังมีความทรงจำที่ดีก็คือว่าข้างหน้าเราเนี่ยมีสระมรกต แล้วเราก็จะเห็นรุ่นพี่เนี่ย ถูกแกล้งก็คือถูกถีบยันตกน้ำเนี่ยมันเป็นความสนุกนะ เวลาใครเมาก็เราทำให้ส่างเมาด้วยกันถีบตกลงสระมรกตอันนี้เป็นความประทับใจของวิวทิวทัศน์ของคณะเรานะ มีที่ลงโทษแล้วก็ ความประทับใจนอกจากโดนลงโทษก็จะไปสังสรรค์กันที่เขาเรียกว่าริมคลองนะตรงนั้นผมว่า มันเป็นความทรงจำที่ทุกคนผมว่าต้องได้เข้าไปสัมผัสเนี่ยนะมีอารมณ์ร่วมกัน สิ่งที่ผมเรียนศิลปะที่นี่แล้วก็มีความชอบก็คือว่า แม้ว่าเราจะเรียนอย่างเป็ดแต่เราเรียนทุกอย่าง แล้วถ้าใครค้นพบเจอความชอบแบบไหนเราก็จะหยิบจับเอาตรงนั้นไปต่อยอดในชีวิตเรา ครั้งหนึ่งผมเคยได้เขียน โปสเตอร์เป็นภาพอาจารย์ล้อทุกคนเลยผมล้ออาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาลีอาจารย์สุทธิพันธ์อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์วิรุณนะครับ อาจารย์มริวัน รวมถึงอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยผมเขียนท่านมาเป็น ตัวละครใน Star Wars นะครับ อาจารย์อาลีก็จะเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์นะ ให้แกเป็นพระเอก พอผมติดงานแสดงโปสเตอร์อาจารย์อาลีมาเห็นแกชอบ แกก็เลยบอกว่า ขอแลกภาพสีน้ำกับผมภาพนั้นโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะ ผมก็รู้สึกว่าภาพนั้นมันเป็นภาพที่ประเมินค่าไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้มันเป็นวันผมเรียกว่ารวมพลรวมรุ่นแบบหลายๆรุ่นเข้ามาจอยกัน สำหรับคนที่ใครที่ไม่ได้มาวันนี้ผมก็ฝากว่า อย่างน้อยเนี่ยคุณไม่ได้มาวันนี้ ก็มาติดตามพวกเรามาจอยพวกเราได้ซึ่งจะมีเว็บไซต์เกิดขึ้น แล้วก็วันนี้รุ่นน้องเขาเก็บข้อมูลของพวกเราไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ย ก็สามารถตามได้ ใน Contact Center ของเรานะซึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศ PR อีกทีหนึ่งแต่สำหรับใครที่มางานนี้ผมคิดว่าวันนี้เรามา เขาเรียกว่ามาปล่อยประสบการณ์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์ การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบางทีคุณอาจจะได้ งานจาก เพื่อนรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องนะหรือบางทีเราไม่จำเป็นต้องได้งานแต่ได้เขาเรียกว่าความประทับใจที่ได้กลับมาเจอกันนะครับ